บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอคุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกท่าน FC นะครับ ดูนา นาบ่าวไทโส้ไถครับ ไถเมื่อวาน ไถ 2 วันนะ 2 วันนะครับผม ก็ไถครั้งแรกนะครับผม เขาเรียกว่าอะไร ไถดะบ่ ไถดะบ่ ไถหยัง ไถครั้งแรกนะครับผม เดี๋ยวครั้งสองก็ไถครั้งหนึ่งแล้วก็หว่านข้าวเลยนะครับผม FC นะ 2 มื้อครับ เกือบบ่เข้านะครับผม FC นะ ดีที่ฝนตกใส่นะครับผม ฝนตกใส่มื้อนั้นก็เลยไถเข้าพอดีม่วนนะครับผม FC นะ ก่อนฝนตกไถบ่เข้านะครับ เสร็จเรียบร้อย เหลือสองไฮ่กันเทิงนะครับผม สองไฮ่กันเทิง ส่วนไฮ่ใต้เนี่ยเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม รอแต่ไถรอบสองกับหว่านแล้วก็ปั่น หรือว่าตีดินเลยนะ บัดนี้จบนะครับผม FC ไถ แต่ว่ามี FC ถามมาว่านะครับผม เฮาไปไถสองเทื่อได้บ่นะครับ เฮาไถเลยหว่านเลยได้บ่นะครับผม ก็ มันก็จะได้นะครับเนาะ มันก็ต้องจุดมุ่งหมายครับผม ไถเทื่อแรกนี่ก็ไถพลิก เป็นการไถพลิกหน้าดินนะครับ พลิกหน้าดิน จุดมุ่งหมายจุดประสงค์ที่ผมคิดนะ ที่ผมคิดเองนะ เพื่อให้หญ้า หรือว่าวัชพืชมันตายนะ FC นะ ก็ไถพลิกวัชพืชมันจะตายนะครับผม ถืกแดดมันจะตายนะครับ สองนะครับ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อในดินนะ FC นะ ไถเพื่อพลิกหน้าดินให้ดินให้แดดเผานะครับผม ให้เชื้อโรคเชื้อราต่างๆตายนะครับ FC แต่บางท่านถ้าบ่มีหญ้าบ่มีหยังไถ ไถหว่านเลยก็ได้นะครับผม FC ก็ได้นะครับผม ก็ แต่ผมเคยแบบนี้นะครับผม เพราะว่าหญ้าแถวบ้านผมมันหลาย วัชพืช ถ้าบ่ไถมันก็เดี๋ยว ตอนหว่านข้าวมันสิบ่ตายนะ มันสิยัง มันสิเกิดกับข้าวเฮานะครับผม มันสิเป็นโตแย่งกินอาหารข้าวเฮานะครับผม FC นะ นี่กันข้างห้วยเลยนะ ไถหมดแล้วนะครับผม นี่ผมก็เนี่ย เดี๋ยวผมเป็นของเจ้านะครับผม นี่บูดไปพุ่น ขึ้นถึงขึ้นพุ่นละ หญ้าไปพูดนะพุ่นเขา มีกระเทนากับเขาหมด บ่ได้อ้างหน้าหลายครับผม เมื่อย <laughs> ไถบ่เข้าเมื่อวาน มื้อก่อนที่ฝนตกก็ไถบ่เข้า ผมพยายามไถ รถแทรกเตอร์ยังไถบ่เข้านะครับผม ดีที่ฝนตกใส่นะครับผม FC นะ อ่ะ คลิปนี้ก็มาเบิ่งว่า การไถเทื่อแรกนั่นก็คือการไถฆ่าพวกหญ้า หญ้าวัชพืช ก่อนที่เฮาสิหว่านข้าวนะครับผม สอง จุดมุ่งหมายก็คือ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อครับ เชื้อโรคเชื้อราต่างๆในดินนะครับ ให้มันตายไปนะครับ สามก็เป็นการกลบตอฟางนะครับผม กลบตอฟางนำ FC นี่ตอฟางให้มันเป็นปุ๋ยไปนำนะครับผม FC ก็มี 3 อย่างที่ผมคิดนะ คือความคิดส่วนตัวของผมนะ ไม่ได้เป็นตามหลักวิชาการ ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับผม ที่แน่แล้วผมเคยเฮ็ดตั้งแต่เกิดตั้งแต่ดะเลยทีนะ การก่อนสิหว่านข้าว ก่อนที่สิดำนาต้องไถเทื่อแรกก่อน แล้วก็ไถเทื่อสองค่อยดำค่อยหว่านนะครับผม FC มี FC ถามมาก็ตอบแบบนี้นะครับผม บอกว่า เฮาบ่ไถเทื่อแรกได้บ่ เฮาไถแล้วหว่านเลยได้บ่ ก็ได้นะครับผม คือว่าได้ แล้วแต่นะครับ การทำนามันบ่มีสูตรตายตัวนะครับผม FC ก็ต้องอาศัยประสบการณ์ อาศัยการเรียนรู้ อาศัยประสบการณ์ละสำคัญนะครับผม FC โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มาเบิ่งอัปเดตไฮ่นาบ่าวไทโส้ แล้วก็มาเบิ่งไถนารอบแรกเพื่ออะไรนะครับ FC นะ ขอบคุณการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนะครับผม รอครับ สวัสดีครับ